สวัสดีครับ จิ๊บมีสุขครับ ก็ตอนนี้นะเราอยู่กันที่ถนนเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้ก็คือผมผ่านมาเส้น เพชรบุรีแล้วก็มันมีร้านเด็ดอยู่ร้านหนึ่งเนาะ เป็นร้านข้าวหน้าเป็ดบะหมี่เป็ดนะ เด็ดมากร้านนี้ขอบอกเลยเป็นร้าน local ข้างทางขวัญใจผมเลยว่าถ้าผ่านมาเส้นเนี้ย ต้องแวะนะเขาขายกลางคืนเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ฮะ ถนนเพชรบุรีนะครับเพื่อนๆสังเกตเนาะ จะเห็นตึกร้างเนี่ยตึกเนี้ยครับแล้วก็จะมีสะพานลอยนะ ตรงนี้มันไม่มีซอยบอกนะครับ ร้านเขาจะขายอยู่ข้างทางครับ ขายตอนคืน เนี่ย ให้ดูเลย นี่ครับร้านข้างหน้านี่แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมี โต๊ะให้ทานหรือเปล่าเนาะ เนี่ยครับ เขาอยู่ ถนนเส้นเพชรบุรีเนาะสังเกตดูว่าเพื่อนๆสังเกตตึกร้างดูก็ได้ครับเนี่ยขับมาเห็นตึกร้างเนาะแล้วก็ ตรงนี้แหละครับ ข้าวหน้าเป็ด local แต่รสชาติไม่ local นะครับ นี่เดี๋ยวเราก็คงจองโต๊ะนั่งโต๊ะนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมไปสั่งก่อน พี่ครับเอา เป็ดหมูกรอบพิเศษนะฮะแล้วก็เอา บะหมี่เกี๊ยวเป็ดแห้งนะครับ นี่ สั่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ มารอนะครับ เดี๋ยวเขามาเก็บจานนะเดี๋ยวรอก่อน ร้านชื่อร้านอะไรร้านบะหมี่เป็ดเพชรดารานะ คนก็มากินเยอะนะ แต่ร้านนี้ขวัญใจผมเลยล่ะราคาถูกด้วยอร่อยด้วย ร้านบะหมี่เป็ด เพชรดารา ร้านนี้ผมบอกว่าเด็ดมากนะ ราคาย่อมเยาเดี๋ยวผมพาไปเดินดูหน้าร้านนะเวลาเพื่อนๆจะได้เห็นกันด้วย นะครับ ร้านเขาอยู่ข้างทางนี่แหละ local เลย นะครับ นี่ร้านบะหมี่เป็ดย่างนะ เพชรดารา สังเกตง่ายๆก็คือเนี่ยรถมันจะจอดค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยตอนคืนข้างทาง แต่เราก็ต้องหาเหลี่ยมนะครับ นี่ ผมได้เหลี่ยมแล้วก็คือเหลี่ยมตรงนี้ นั่งกิน ถามว่าผ่านมาเส้นเพชรบุรีนะหิว หิวมากแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ ร้านนี้บางทีเขาก็ขายบ้างไม่ขายบ้างแต่ว่าเพื่อนๆต้องดูจังหวะนะ และจอดรถก็คือหนึ่งก็คือจอดรถต้องดูดีๆนะ ว่า ว่า กินไปด้วยรอดูตำรวจไปด้วยแล้วมาล็อกล้อนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวรอนะผมสั่งไปเรียบร้อยแล้ว ถ้ามายังไงเดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับเดี๋ยวรอบะหมี่ก่อนเนาะ เออจะบอกเพื่อนๆต่อว่าร้านเนี้ยก็คือหนึ่งก็คือเขาจะขายช่วงเย็นเนาะ ก็คือหลังหกโมงเย็นไปแล้วนะครับร้านนี้อ่ะพูดอีกฟังหนึ่งก็คือร้านบะหมี่เป็ดย่างนะเพชรดารานะตามที่ป้ายเขาเขียนบอกนะครับขายอะไรบ้างขายบะหมี่เป็ดนะครับข้าวหมูกรอบ ข้าวหน้าเป็ดนะ หมูแดงก็มีนะครับบะหมี่เกี๊ยวเป็ดนะครับแล้วก็บะหมี่ เกี๊ยวหมูกรอบนะครับแล้วก็บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะครับ ถามบอกว่า มีเป็ดย่างเนี่ยเขาเขาขาย แยกหรือเปล่าเขาไม่ได้ขายแยกเนาะที่บอกนะครับก็คือเป็นสั่งข้าวหน้าเป็ดอะสั่งข้าวรวมอะไรก็ได้นะครับผมบอกไว้ก่อน ร้านนี้ราคาถูกมากนะครับแต่ว่า หนึ่งก็คือที่บอกก็คือว่าต่อคิวค่อนข้างนานหน่อยเวลามากินเพื่อนๆก็ต้องรอเนาะนะครับอย่าใจร้อนอย่างผมอะใจเย็นนะครับรอได้นะครับแต่ผมไม่ดู คนก็มาแตกแถวรอกันเยอะ ที่คนทั้งคนขับรถยนต์บางทีเขาก็ไปจอดด้านข้างบางคนขับมอเตอร์ไซค์มาหรือคนที่เขาเดินไปผ่านมาเนี่ย โต๊ะนั่งก็กินอยู่ข้างทางเนี่ยเหมือนผมเนี่ยแหละครับ ก็ผ่านมาก็แวะกันมากินกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือผมก็รอนะฮะรอเขามาส่ง ผมสั่งอะไรไปอย่างที่ผมบอกก็คือผมสั่ง สั่งรู้สึกว่าจะเป็นข้าวหมูกรอบกับเป็ดเนาะนะครับแล้วก็บะหมี่ บะหมี่เกี๊ยวแห้งเป็ด เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากินด้วยกัน มาแล้วขอบคุณครับ นี่มาแล้ว ข้าว หมูกรอบนะหน้าเป็ดเนาะ มันอาจจะมืดนิดนึงนะมองไม่เห็น <laughs> ไปข้างทาง
บะหมี่เกี๊ยวแห้งเนาะ
บะหมี่เกี๊ยวแห้งครับ อ่านี่ ขาดไม่ได้คือคือต้นหอมอย่างที่ผมบอกนะ ต้นหอมผมก็คงจะเหมือนเดิมเหมาหมดนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่น้ำส้มเนาะ จิ้มรอเอาไว้แล้วก็นี่ มีเขามีน้ำซุปแถมให้ด้วย เนาะ นี่ข้าว หมูกรอบ เป็ดนะมันอาจจะมืดหน่อยนะครับ อย่างผมก็ไม่มีอะไรครับอย่างแรกเลยนะ คือหนึ่งที่เนี่ยเขามี ซีอิ๊วดำ แล้วก็เอาซีอิ๊วดำเนี่ยราดก่อน ราดก่อนแล้วก็ มืด <laughs> กินทั้งมืดๆอย่างเงี้ยแหละนะ นี่ หมูกรอบนะ แล้วก็เป็ด เห็นนะ น่ากินมากรสชาติพิฆาตมากเดี๋ยวผมกินก่อนนะ นี่ เปิ๊บเปิ๊บ แต่ตักใส่ปาก อืม น้ำที่มันเป็นเอกลักษณ์นะหอมหอมหวานหวาน อืม อืม หอม อืม มาแล้ว บะหมี่ หมี่เป็ด เดี๋ยวค่อยว่ากัน อืม กินข้าวหมูกรอบก่อนกับหน้าเป็ดก่อน เนี่ย รสชาติมันหอมนะให้เพื่อนดู มันหอมน้ำมากอะ หอมเขาเป็นเอกลักษณ์เขานะ กินคำที่สอง เป็ดเขานุ่มมาก แต่ทีนี้ผมชอบน้ำราดเขา ต้นหอมมีให้กินไม่ยั้ง อืม น้ำซุป อืม หอมเนี่ย สำคัญไว้เลยนะ อืมใส่ผมชอบใส่ อันเนี้ยมันก็มีพริกด้วยนะ พริกแห้ง ผมขออนุญาตวางก่อน พริกนี่พริกแห้งหอมมากเนี่ยเป็นพริก พริกแห้งพริกแห้งทอด นี่นะกินคู่กันนะ ผมหยิบมาสักสองเม็ด สองเม็ด สองเม็ดสามเม็ดก็ละ แล้วก็เป็ด กินน้อยบางที่มันก็ไม่มีพริกพริกแห้งทอดไงแต่ว่านี่เขามีมาให้ เนี่ยไหนดู แล้ว ซีอิ๊วดำใส่เพิ่มอีกนิดนึง ยัดใส่ปาก พริกทอด หอม อืมเด็ดมาก พริกเขาหอมอ่ะ อืม แต่ดูมืดๆเลยนะ อร่อย ผมอยากกินนะอ่า นี่ผมกินทางด้านของ ข้าวหมูกรอบเป็ดหมดละ แต่น้ำซุปเขานี่ต้องยศซนเลยใช้ได้หอม หอมมาก อืม เดี๋ยวมาต่อบะหมี่เป็ดกัน อิ่มผมสั่งพิเศษด้วยล่ะ นี่เดี๋ยวดู บะหมี่เป็ด แต่เมื่อกี้ผมแอบปรุงไปแล้วนะก็มีน้ำตาลน้ำส้ม นี่เกี๊ยวเขาดิชอบเนี่ยเกี๊ยวเนี่ย เกี๊ยวหมูเขาแบบเป็นลูกเลย ลูกเลยแล้วบะหมี่ที่นี่นะก็นุ่ม นุ่มมาก นี่หมูเป็ด ผมขออนุญาตนะดึงก่อน เกี๊ยวติด <laughs> เนี่ยเป็ด เขามีน้ำราดมาให้ด้วย แต่ผมมาปรุงไปเรียบร้อยแล้ว วางช้อนก่อนคลุก นี่น่ากินไหมน่ากินไหมแต่เส้นเขานุ่มนะ มีเป็ด เป็ดเป็ด เป็ดแต่เป็ดเขาก็โอเค นี่คลุกคลุก คลุก สั่งแห้งนะ ผมใส่ น้ำตาลแล้วก็พวก น้ำปลาแล้วก็ถั่วไปละ ที่เหลือเดี๋ยวมันจัดกันแล้วก็น้ำซุปเนี่ย เขาว่าเดี๋ยวว่าจะขอเพิ่มอีก เคลียร์ก่อน เพื่อนๆผ่านมาแวะมานะ local local นะครับราคาไม่แพงเลยนะครับเดี๋ยวผมบอกราคาช่วงตอนสุดท้ายว่าราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวมากินก่อน อ่ะ อ่ะ จัดกันไป จัดคำใหญ่ๆนะ <laughs> จัดคำใหญ่ๆจัดคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆนี่ดู อืม อืม หอม เขาราดน้ำน้ำ น้ำเป็ดมาให้ด้วย เป็ด อืม เกลือ บะหมี่ อืม น้ำซุปไม่ใช้ช้อนแล้วซดอ่ะ อืมเปรี้ยวข้ามมาก เปรี้ยว เป็นก้อนเลย อืม อร่อย หมี่นุ่มเลย ผักก็นุ่ม ก้อนโตๆเลยอ่ะ ยั่วๆยั่วๆ ใครมาดูผมตอนคืนต้องทำใจนะ เพราะมันจะหิวตามผมว่าเป็นคนกินอะไรอร่อยนะ อืม อืม เดือดข้าวเดือดข้าว แบบ อืม อืมเคี้ยว อืม เคี้ยวโตๆปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้าปากผม อืม เคี้ยวว่าอร่อยดี ที่จริงกินไม่ต้องปรุงก็ได้ น้ำเป็ดมันมีรสชาติแล้วที่เขาราดมาให้ อืม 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 อร่อย จะหมดแล้ว แป๊บเดียว เกี๊ยวลูกสุดท้าย อืม เกลี้ยง อืมหมดแล้ว เกลี้ยง น้ำซุป ซดให้หมด เสียงดังเลยนะอยู่อยู่ข้างถนน ต้องรู้เนี่ยซัดตะเกียงอ่ะ สะใจสะใจ ส่วนเนี่ยใครจะกินน้ำก็เดินไปนู่นอ่ะก็มีน้ำบริการ น้ำเปล่าบริการฟรีนะแต่ผมไม่กินอ่ะ ตัวน้ำซุปอิ่มละ ราคาก็ใครผ่านมาแถวทางด้านของถนนเพชรบุรีนะ นะเพชรบุรีแล้วก็ก็สังเกตนะนะ ใกล้ๆกับทางด้านของตึกร้างเพื่อนๆดูตึกร้างเป็นหลักอย่างที่ผมบอกอะ เนี่ยตึกร้าง เนี่ยแล้วก็ มีทางด้านของ เราเก็บป้ายก็ได้อีซูซุเนาะตรงข้าม แต่แล้วข้างทางสังเกตนะครับว่ามันจะมีรถมาจอดค่อนข้างเยอะแล้วตรงสะพานลอยอะ เนี่ยสะพานลอยตึกร้างตรงสะพานลอยแล้วก็จอดรถข้างใต้นั่นแหละข้างล่าง ข้างที่รถเขาจอดแหละนะครับ ก็ก็เดินมา นี่ นะครับ ร้านบะหมี่เป็ดย่างเพชรดารานะครับ นะอย่าลืมนะมาแวะมากินราคาไม่แพงนะอร่อยด้วย
ห้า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 ร้อยยี่สิบ
ห้าร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาทพี่
ขอบคุณครับ
เปิดเวลาไหนบ้างบอกหน่อย
เริ่ม ตั้งร้านก็ประมาณห้าโมง
ห้าโมง ห้าโมง
กว่าจะตั้งเสร็จก็เกือบหกโมงใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงหยุดวันไหนบ้างพี่
หยุดทุกจันทร์ครับ
หยุดทุกจันทร์นะหยุดทุกจันทร์นะมาระวังหน่อยแล้วจอดรถข้างทางมีตำรวจจับไหมพี่
เสาร์อาทิตย์จอดได้ตลอด
แล้วครับวันธรรมดาพี่
ธรรมดาสองทุ่ม
ลองโทษ โอเคขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
อ่ะ อย่างที่พี่เขาบอกกันนะมาตามเวลาเลยนะครับ ก็มืดนิดนึงนะแต่อย่างที่บอกนะแวะมาอุดหนุนพี่กันหน่อยนะครับ ร้านนี้บอกเลยว่าไม่แพงที่ผมกินไปสองจานอะร้อยยี่สิบบาทเองเฉลี่ยหกสิบบาทแต่แกให้เยอะมาก สมกับราคาเลยที่ผมบอกว่าไม่แพง ใครผ่านมาตอนคืนนะ ห้าโมงหกโมงอย่างที่พี่แกบอกอะ่ะ ก็แวะทานได้เนาะ ราคาไม่แพง แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมนะผมชื่อจิ๊บนะครับ นะจิ๊บมีสุขดังใจนะช่องมีสุขดังใจเนาะนะครับก็ รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามเนาะ ก็ เขาบอกว่าอะไรทางด้านของ ของช่องผมมันจะทำเกี่ยวกับเรื่องของ การกินอย่างเดียวนะพากินพาเที่ยวเนาะ ยังไงก็เพื่อนๆรบกวนกดติดตามด้วยนะกด subscribe นะแล้วกดกระดิ่งนะกิ้งๆแล้วก็ มันจะไปเตือนเพื่อนๆนะ ให้เข้ามาดูผมเนาะ ยังไงเป็นเพื่อนกันเนาะ แล้วยังไงอย่าลืมนะกดติดตามด้วยติดตามด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมและทำคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวยังไงเจอคลิปหน้าและคลิปนี้บ๊ายบายไปก่อนนะครับ